เราก็ต้องทำการคูณสามกระจายเข้ามาให้เรียบร้อย แล้วก็ย้าย เจ็ดเอ็กซ์ จากบวกไปลบค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สาม ลบ สาม สอง เป็น หกเอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ดเอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ แล้วเราก็เรียงดีกรีกลายเป็น ลบ หกเอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ดเอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ x กำลังสองติดลบ เราก็คูณลบหนึ่งเข้าไปเลยค่ะ ก็คูณเลย ทุกพจน์ พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม และพจน์ที่สี่ค่ะ คูณเรียบร้อยเราก็จะได้ออกมาเป็น พจน์ที่หนึ่ง ลบหนึ่ง คูณลบหก x กำลังสอง ได้ หก x กำลังสอง พจน์ที่สอง ลบ เจ็ด x คูณลบหนึ่ง ได้บวก เจ็ด x ค่ะ พจน์ที่สาม สาม คูณลบหนึ่ง ได้ลบสาม และพจน์ที่สี่ ศูนย์ คูณลบหนึ่ง ได้ศูนย์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แยกออกมาเป็นสองวงเล็บเท่ากับศูนย์ค่ะ ข้างหน้าหกก็มีได้ระหว่างสาม สอง กับหก หนึ่ง ข้างหลังก็มีได้ระหว่างหนึ่งกับสามเนาะ เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยเรารู้แล้วเราใส่ไปก่อนก็ได้นะคะ หนึ่ง สาม ข้าง ข้างหลังรู้แล้ว ข้างหน้าเราก็คิดว่าอะไรที่เข้ามาคูณกับหนึ่ง สาม แล้วลบกันได้เจ็ด ครูเบลได้แล้วนะคะ ก็คือ สาม สอง เป็นหกนั่นเองค่ะ ก็เลยได้ สามเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์ ซึ่ง สองเอ็กซ์ คูณหนึ่ง ได้ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ คูณสาม ได้ เก้าเอ็กซ์ บวกกันยังไงให้ได้ เจ็ดเอ็กซ์ คะ สองติดลบนั่นเองค่ะ ดังนั้น ลบ สองเอ็กซ์ เกิดจาก หนึ่ง คูณ สองเอ็กซ์ ตรงหน้าหนึ่งจึงติดลบ ตรงหน้าสามจึงเป็นบวกค่ะ เมื่อเราได้สองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์นะคะ เราก็สามารถที่จะเขียนจะได้ออกมาได้แล้วค่ะ เราก็จะได้ว่า สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ หรือ สองเอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับศูนย์ค่ะ เราก็ย้ายหนึ่งนะคะ จากลบมาบวกค่ะ แล้วก็ย้ายสามจากคูณไปหารค่ะ แล้วเราก็ย้ายสามจากบวกไปลบค่ะ แล้วก็ย้ายสองจากคูณไปหารค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อที่ข้อหกเลยนะคะ ที่ข้อหกในหน้าห้าสิบห้าต่อค่ะ ที่ข้อหกเราก็จะได้ออกมาคือ ลบ สาม x กำลังสองบวก เจ็ด x ลบสี่เท่ากับศูนย์ เราไม่อยากให้ x กำลังสองติดลบง่ายๆเลยนะคะ เราก็คูณลบหนึ่งเข้าไปทุกพจน์ค่ะ คูณพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม แล้วก็พจน์ที่สี่ คือการคูณลบหนึ่งเข้าไปทุกพจน์เนี่ยก็ก็เป็นการคูณทั้งสองข้างของสมการนั่นเอง ซึ่งสมการฝั่งซ้ายมีสามพจน์ก็ต้องคูณครบทั้งสามพจน์ ฝั่งขวามีหนึ่งพจน์ก็คูณเข้าไปอีกหนึ่งพจน์ค่ะ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นลบ สาม x กำลังสองคูณลบหนึ่งได้ สาม x กำลังสองค่ะ เจ็ด เอ็กซ์ คูณลบหนึ่งได้ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสี่คูณลบหนึ่งได้บวกสี่ ศูนย์คูณลบหนึ่งได้ศูนย์ค่ะ แล้วเราก็แยกออกมาเป็นสองวง เล็บเท่ากับศูนย์ ข้างหน้าได้ สาม เอ็กซ์ คูณกับ x เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ข้างหลังเลขสี่มีระหว่างหนึ่งคูณสี่กับสองคูณสอง บวกกันต้องได้เจ็ด ครูเบลก็เอาเป็น สี่กับหนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ว่าสี่คูณ x ได้ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ คูณหนึ่งได้ สาม เอ็กซ์ บวกกันให้ได้ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ก็แปลว่าต้องเป็นลบทั้งคู่นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราได้ว่าสองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์ เราก็เคลียร์เลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับศูนย์ หรือ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเราก็ย้ายสี่นะคะ จากลบมาบวกค่ะ แล้วก็ย้ายสามจากคูณไปหารค่ะ แล้วเสร็จแล้วฝั่งขวานะคะ เราก็ย้ายหนึ่งจากลบมาบวกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยที่ข้อเจ็ดค่ะ ที่ข้อเจ็ดเราต้องทำการคูณกระจายเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ย้ายสี่จากบวกมาลบค่ะเราก็คูณกระจายเข้าไป x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณหนึ่งได้ x ลบสองคูณ x ได้ลบสอง x ลบสองคูณหนึ่งได้ลบสองนะคะ แล้วย้ายสี่มาลบเท่ากับศูนย์ค่ะ เคลียร์ให้เรียบร้อย x กำลังสอง x ลบสอง x ได้ลบ x ค่ะ ลบสองลบสี่ได้ลบหกเท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเราก็แยกสองวงเล็บเท่ากับศูนย์ ข้างหน้าได้ x กับ x ข้างหลังที่คูณกันได้หกมีสองคูณสามกับหกคูณหนึ่งที่ลบกันแล้วได้หนึ่งก็ต้องเป็นสองคูณสามนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นบวกสองลบสามค่ะ เมื่อเราได้สองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่าวงเล็บที่หนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ วงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเราก็ย้ายสองจากบวกมาลบแล้วเราก็ย้ายสามจากลบไปบวกค่ะ ต่อที่ข้อแปดค่ะ ข้อแปดเนี่ยเราไม่ต้องกระจาย สอง เอ็กซ์ บวกสาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เลยนะคะ เราแค่ย้าย สามสิบหก จากบวกไปลบนะคะ เราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สามสิบหก ทั้งหมด เอ่อ ลบ สามสิบหก เท่ากับศูนย์ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเรามีสองพจน์ ข้างหน้าเป็นกำลังสอง เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบ ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยน สามสิบหก ให้อยู่ในรูปของ หก กำลังสองได้นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง ลบ หก กำลังสอง เท่ากับศูนย์ เราก็ใช้ผลต่างกำลังสองได้เลย หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า บวกหลัง คูณ หน้า ลบหลัง เท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเราก็เคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะ สามบวกหกได้เก้าค่ะ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ สามลบหกได้ลบสามค่ะ เสร็จแล้วเราได้สองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ว่าวงเล็บที่หนึ่ง เท่ากับศูนย์หรือ วงเล็บที่สอง เท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเราก็ย้ายเก้าจากบวกไปลบนะคะ แล้วเราก็ย้ายสองจากคูณไปหาร ส่วนฝั่งขวาเราย้ายสามจากลบไปบวกย้ายสองจากคูณไปหารค่ะ ต่อที่ข้อเก้านะคะ ข้อเก้าจะไม่เหมือนกับข้อแปดค่ะ ข้อเก้าเนี่ยเราย้ายไปก็จริงย้าย สอง เอ็กซ์ กับย้ายห้าไป แต่ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองเราต้องคูณให้เรียบร้อยค่ะ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองก็หมายถึง x บวกสามคูณกับ x บวกสามค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณสามได้ สาม x สามคูณ x ได้ สาม x แล้วสามคูณสามได้เก้าค่ะ ซึ่ง สาม x บวก สาม x ได้ออกมาเป็น หก x นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองก็เลยได้ออกมาเป็น x กำลังสองบวก หก x บวกเก้าย้าย สอง x มาลบ ย้ายห้ามาลบ ฝั่งขวาเป็นศูนย์ค่ะ ได้ออกมาเป็น x กำลังสอง หก x ลบ สอง x เหลือ สี่ x ค่ะ เก้าลบห้าเหลือสี่ค่ะ เท่ากับศูนย์ แล้วเราก็แยกเป็นสองวงเล็บ ข้างหน้าก็ได้ x กับ x ข้างหลังอะไรคูณกันได้สี่ บวกกันได้สี่ ก็คือสองคูณสองนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องหมายบวกทั้งสู้ทั้งคู่ จะเห็นว่าเราได้สองวงเล็บหน้าตาเหมือนกัน เราก็เขียนตัวเดียวก็พอค่ะ ก็จับวงเล็บเดียวมาเท่ากับศูนย์ x บวกสองเท่ากับศูนย์ ย้ายสองจากบวกไป ลบเราก็จะได้ x เท่ากับลบสองและเรียบร้อยค่ะ ต่อ